สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ช่อง YouTube เขยบ้านโคก มาขอรีวิว Honda Click ครับ หนึ่งหกศูนย์ รุ่นตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ผมได้เป็นตัวคอมไบเบรก ใช้มาได้ หนึ่งเดือนกว่าแล้วครับ แล้วก็ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว แต่ ไม่ได้ปรับเซต Oil change นะครับที่ที่ร้านไม่ได้ปรับมาให้ วันนี้จะมารีวิว การปรับตั้ง Oil change และตั้งนาฬิกา ไปครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่รถครบ หนึ่งพัน กิโล จะมี Oil change โชว์อยู่ด้านบนนี่นะครับ อันนี้ผมลดไปแล้ว มันจะโชว์อยู่ตลอดครับถ้าไม่ถ้าไม่เข้าไปตั้งค่า ขั้นตอนแรกครับ กดปุ่ม สองปุ่มพร้อมกันครับ ให้นาฬิกากระพริบ นี่ครับกระพริบ แล้วก็มากดปุ่ม เซต เซตนี่ก็คือตั้งนาฬิกาได้ไปพร้อมกันเลยครับถ้าใครจะตั้งนาฬิกา กดทีแรก ก็จะเป็นชั่วโมง แล้วก็เลือกชั่วโมงตรงนี้ครับกดไปเรื่อยๆครับ เสร็จปุ๊บเราได้ชั่วโมงปุ๊บเราก็มากดฝั่งนี้ กด ก็จะเป็นนาที เราก็กดเลือกฝั่งนี้อีก กดเลือกไปจนกว่านาทีเราจะได้พอได้ปุ๊บเราก็ ย้ายมาฝั่งนี้ กดอีกทีหนึ่ง นี่ครับจะเป็น Oil change นี่ครับถ้ารถเพื่อนครบ หนึ่งพัน กิโลจะมีตัวนี้โชว์อยู่ตลอด ถ้าไม่เข้ามาตั้งค่าก็จะโชว์อยู่ตลอด แล้วก็มากดตัวนี้ครับ เลือก อันนี้ผมตั้งค่าไปแล้ว อยู่ที่ หกพัน โลรอบสองตามที่ ศูนย์บอกนะครับ พอ เราก็จะมากด เลือกตัวนี้ครับ มันจะขึ้นทีละห้าร้อยโล เราก็กด พอถึง หนึ่งพัน โลปุ๊บ Oil change ตัวนี้ก็จะดับไป เราก็ตั้ง ไป ให้ได้ตามที่เราต้องการครับจะขึ้นทีละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยกิโล นี่ครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่ หกพัน ตามที่ สมุดคู่มือรับประกัน บอกไว้นะครับ แล้วมากดตัวนี้ เซต เป็นเรียบร้อยครับ Oil change ก็จะลบไป ต่อไปก็ทบหกที่พันหกพันกิโล Oil change ก็จะโชว์อีกทีหนึ่ง นี่ครับ สำหรับการ ตั้งค่าหน้าจอของ ลบลบ Oil change ของ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเขยบ้านโคกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบผมก็จะ ทำคลิปต่อไป คือการเปลี่ยนโช้ค หลังนะครับ แล้วก็การปิดเบาะ แล้วก็การโหลดโช้คหน้า มีอะไรใหม่ๆที่ จะแก้ไขเกี่ยวกับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ รุ่นนี้ ผมก็จะ นำมาลงคลิปให้เพื่อนๆ ได้เป็นแนวทางการแก้ไขครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อนแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ